สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Elle eleven นะคะ วันนี้นะคะก็ตามชื่อคลิปเลยว่า กักตัวหนึ่งวันทำอะไรดีนะคะ วันนี้แอลก็จะมาโชว์ให้เพื่อนๆเห็นนะคะว่าหนึ่งวันของแอลเนี่ยที่อยู่แต่ในห้องเนี่ยแอลจะมีอะไรให้ทำมั่งนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ไปดูกันเลย ไปยังไปยังไปยัง อันดับแรกนะคะ เก็บที่นอน นี่เลย อ่านหนังสือที่ค้างไว้ต่อให้จบนะคะ ซึ่งก็คือเล่มนี้เลย หนังสือเล่มนี้นะคะ ชื่อว่าเทคนิคตั้งค่าสมองนะคะ ซึ่งแอลซื้อไว้นานแล้วแต่ว่ายังอ่านไม่จบสักทีนะคะ อ่านได้ประมาณแบบกลางเล่มแหละ เดี๋ยวนี้จะมาอ่านต่อให้จบนะคะ เพราะว่ามีเวลาว่างแล้ว
กิจกรรมไหนก็มั่นใจว่าผมเพรีย A B C D
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปการกักตัวของแอลนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ที่ด้านล่างให้แอลด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้แอลได้มีแรงในการทำคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย